สวัสดีครับ ผมเซลไมค์จากบริษัทเพชรพรพรรณอินเตอร์เทรดจังหวัดกำแพงเพชรครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรถแทรกเตอร์อเนกประสงค์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์เจ็ดหก อี เจ็ดสิบหก แรงม้านะครับ รถแทรกเตอร์คันนี้ครับถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไร่ ไร่นา ไร่อ้อย ไร่ข้าวโพดนะครับ ใช้งานได้หลากหลาย รูปทรงสวยงามครับ แล้วก็ดูจากหุ่นก็แข็งแรงทนทานครับ <coughs> เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้จะเป็นฝากระโปรงแบบชิ้นเดียวครับ เปิดปิดง่ายนะครับ ง่ายต่อการดูแลรักษาครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์จอห์นเดียร์ขนาด สี่จุดห้า ลิตร สี่ สูบ Direct Injection หัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบโรตารี่ครับ นี่ครับเป็นปั๊มฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นปั๊มแบบแรงดันสูงครับ ทำให้ฉีดน้ำมันเป็นฝอยนะครับ มันจะจุดระเบิดได้อย่างสมบูรณ์ครับ ซึ่งถือเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในท้องตลาดนะครับ สำหรับรถแทรกเตอร์ที่มีแรงม้าขนาด เจ็ดสิบ แรงม้าถึง เก้าสิบ แรงม้าครับ รถแทรกเตอร์คันนี้นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ที่รอบเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุด สองร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ และเครื่องยนต์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์เจ็ดหก อี คันนี้นะครับ ยังมีปลอกสูบแบบเปียก ทำให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนในขณะทำงานนะครับ ทำงานได้ต่อเนื่องทั้งวันนะครับ และยังมีระบบฉีดน้ำมันเครื่องใต้ลูกสูบ ช่วยลดความร้อนและหล่อลื่นชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ได้อย่างทั่วถึงครับ อันนี้จะเป็นกรองนะครับ กรองอากาศแบบแห้ง สองชั้นนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจวัดการอุดตันนะครับ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ครับ ในกรณีที่มีฝุ่นตันนะครับ มันจะแสดงโชว์ที่หน้าจอเลยครับ มาดูในส่วนของระบบเกียร์นะครับ แทรกเตอร์คันนี้ครับ เป็นระบบเกียร์แบบ Top Charge Synchronize ครับ เดินหน้าเก้าถอยหลังสามนะครับ คันเกียร์ถูกออกแบบให้อยู่ทางด้านขวามือของผู้ใช้งานนะครับ ทำให้สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างคล่องตัวครับ และสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ พร้อมชุดฟันเฟืองแบบเฉียงครับ และมีระบบหล่อลื่นเพลาราวเกียร์น้ำมันนะครับ คือน้ำมันที่ไหลกลับจากพวงมาลัยครับ จะถูกป้อนไปที่เพลาราวเกียร์ครับ ช่วยให้หล่อลื่นได้อย่างทั่วถึงครับ อ่าไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยครับก็ไม่ต้องกลัวน้ำมันจะขาดครับ อันนี้ระบบคลัตช์นะครับจะเป็นคลัตช์คู่แบบแห้ง เส้นผ่าศูนย์กลางของแผ่นคลัตช์นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วทำจากวัสดุเซราเมคาลิกนะครับทนทานใช้งานได้ยาวนานครับ นี่เป็นพวงมาลัย power นะครับ ต่อไปมาดู พี ที โอ ครับมี พี ที โอ สอง ระดับนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ อี และก็ ห้าร้อยสี่สิบ แบบธรรมดานะครับ ตัวนี้สามารถโยกได้เลยครับ มาดูครับรอบ พี ที โอ ครับถ้ารอบประหยัดรอบ E ครับใช้รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็รอบธรรมดาก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับรอบเครื่องยนต์ ต่อไปจะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ จะใช้เป็นแบบปั๊มคู่แบบฟันเฟืองนะครับ โดยจะแยกการทำงานระหว่างชุดยกอุปกรณ์ต่อพ่วง และชุดพวงมาลัย power นะครับ โดยอัตราการไหลสูงสุดของปั๊มนะครับ แปดสิบห้า ลิตรต่อนาทีนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็น ชุดพวงมาลัย power ครับ ส่วนท่อนี้จะเป็นชุดปั๊ม ไฮดรอลิกที่ไปยก อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ นี้จะเป็นคันโยกควบคุมนะครับต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะมีระบบ Draft Control ด้วยนะครับแทรกเตอร์คันนี้ก็คือ ควบคุมการไถครับความลึกอัตโนมัตินะครับ ด้วยความที่เป็นปั๊มคู่นะครับ จะทำให้สามารถตอบสนองการยกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับได้อย่างรวดเร็ว และทำให้สามารถยกน้ำหนักอุปกรณ์ต่อพ่วงได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ มาพร้อมชุดต่อ อุปกรณ์แบบมาตรฐานนะครับ แคท สอง นะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูข้างหลังนะครับ แคท สอง นี่ครับ แคท สอง พร้อม เอส ซี วี Valve นะครับ ให้อีกสองชุด ก็คือคันโยกสองอันเมื่อกี้ครับ ก็คือจะมาควบคุม เอส ซี วี Valve ชุดนี้นะครับ สองชุดนี้นะครับ อ่า ดูครับ แข็งแรงทนทานครับ ชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงของเรานะครับ แบบ แคท สอง นะครับ นี่ครับ รูใหญ่ครับ พร้อมชุดลากเทรลเลอร์นะครับ ไว้สำหรับลากเทรลเลอร์ขนพืชผลทางการเกษตรนะครับ ได้ครับ แล้วก็ชุดปลั๊กนะครับ สำหรับต่อพวกไฟเลี้ยวไฟเบรกครับ ท้ายรถเทรลเลอร์นะครับ ที่เราลากนะครับ ต่อไปถังน้ำมันนะครับ คันนี้จุได้ถึง เก้าสิบห้า ลิตรนะครับ ทำงานได้ต่อเนื่องทั้งวันนะครับ คือเติมเต็มถังก็ทำได้ทั้งวันนะครับ รถแทรกเตอร์คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับคานนิรภัยนะครับ ในกรณีเกิดการพลิกคว่ำเนี่ย คานตัวนี้ครับสามารถรับน้ำหนักตัวรถแทรกเตอร์ได้เลยนะครับไม่ไม่มีการหักไม่มีการงอนะครับ พร้อมกับเข็มขัดนิรภัยนะครับ ก่อนทำงานครับเราก็คาดเข็มขัดก่อนครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ครับคาดไว้นะครับ เราทำงานครับบางทีมันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ ต่อไปไปดูในส่วนของชุดเพลาล้อหน้านะครับ ชุดคานนะครับ นี่จะเป็นชุดคานแบบกลไกครับเป็นเพลาตรงครับเหมาะสำหรับงานไร่ครับ พร้อมเฟืองดุมล้อแบบเฟืองจักรวาลนะครับ ทนทานครับรองรับงานหนักได้อย่างสมบุกสมบันครับ นี่ครับดูครับ ดูเหล็กนะครับดูเหล็กแข็งแรงทนทานครับ ขนาดใหญ่เลยครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูเฟืองทางด้านหลังนะครับ ในส่วนของเพลาเพลาล้อหลังนะครับก็เป็นเฟืองแบบจักรวาลเหมือนกันครับ ตัวนี้นี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ งานไล่ลุยได้สบายมากครับ นี่ นะครับต่อไปขนาดยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางของ Firestone นะครับ ยางของ Firestone ขนาดล้อยางอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ กระทะ ยี่สิบสี่ นะครับล้อหน้านะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ Firestone Firestone เช่นกันครับ ขนาดอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ นะครับขอบกระทะนะครับอยู่ที่ สามสิบ นิ้วนะครับ นี่ โอ้ยางใหญ่น่าดูครับ นะครับทั้งหมดนี้ก็คือรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์เจ็ดหก อี นะครับ เจ็ดสิบหก แรงม้านะครับสี่สูบเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับแทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถติดต่อได้ที่เซลไม้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ห้า สอง หนึ่ง ครับหรือบริษัทเพชรพรพันธ์อินเตอร์เทรดนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ เก้า หก หก เก้า นะครับ เรายินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะครับ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ